มาในรถแต่ทำไมมันไม่ได้วะมันไม่เข้ามั้ง
ที่นี่ที่นี่ผามอยแดง สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆของเฮานะคะมื้อนี้ยายมาเนาะค่ะเนาะมีโอกาสได้ขึ้นมาผามอยแดงค่ะ นี่คือผามอยแดง ที่ติดต่อ อันจากกับเขาพระวิหารเนาะค่ะ มีโอกาสได้ผ่านมามื้อนี้ มีโอกาสได้ขึ้นมาทางเขาพระวิหาร หรือว่าผามอยแดงบ้านเฮาเอิ้นว่าผามอยแดงเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิข้ามไปฝั่งพู้นบ่ได้เนาะค่ะถือโอกาสถ่ายวิวสวยๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ ถือโอกาสวิวสวยๆงามๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ ใครที่อยู่ไกลๆเนาะค่ะบ่เคยผ่านมานี่คือ จุดที่ยายมายืนอยู่คือผามอยแดงค่ะ เฮาก็สิถ่ายถ่ายเบิ่งรอบๆนะคะ แต่ก็บ่ชัดเจนปานใดเนาะค่ะเพราะว่าแสงย้อนแสง แสงย้อนกล้องเนาะค่ะเนาะแสงมันจะย้อนกล้องในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งไปพลางๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ นี่คือเป็นเทือกเขาเนาะค่ะเทือกเขา เทือกเขาเขาพระวิหาร นี่เป็นเทือกเขาเนาะค่ะ เฮาก็สิยืนถ่ายอยู่ในบริเวณที่เพิ่นให้เจ้าหน้าที่จัดสรรไว้เฮายืนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งยายมาก็เป็นคนที่ย้าน อ่ากลัวความสูงเนาะค่ะ <laughs> ยายมาจะเป็นคนที่กลัวความสูงคือบ่บ่บ่อาจหาญที่จะไปยืน อ่าตรงที่เพิ่นกั้นไว้เนาะค่ะเพิ่นจะมีไม้ไม้ไม้กั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะมีเหล็กกั้นไว้เนาะค่ะแต่เฮาก็บ่สามารถสิไปยืนได้เนื่องจาก ยายมา <laughs> กลัวความสูงค่ะ ก็เลยจะจะได้ดึงภาพได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ดึงภาพได้ประมาณนี้ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะค่ะ ไผที่บ่ทันเห็นเนาะค่ะไผที่บ่เคยเห็น บ่ทันได้ผ่านมาทางนี้เนาะก็จะได้เบิ่งอันนี้ไปไปก่อนเนาะค่ะนี่มาเก็บมาให้เบิ่งเนาะค่ะนี่คือ อ่าเป็นผามอยแดงเนาะค่ะผามอยแดง ข้างใต้ก็จะเป็นเมืองอ่ากัมพูชาเนาะค่ะเป็นฝั่งของกัมพูชาเนาะ ข้างใต้นี่ ยายมาก็เป็นคนย้านความสูงค่ะ <laughs> ย้านความสูงเพราะข้างล่างแนมจากตรงนี้ไปเนาะค่ะแนมจากตรงนี้ไปก็จะเลิกเนาะค่ะเห็นแต่ปลายไม้เนาะค่ะเห็นแต่ปลายไม้เฮาก็บ่รู้ว่าเลิกจักเม็ดเนาะค่ะ แต่เนื่องด้วย <laughs> เนื่องด้วย ผู้ถ่ายเป็นคนที่ย้านความสูงจึงบ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะค่ะเราก็จะยืนอยู่ห่างๆเนาะค่ะเนาะเก็บบรรยากาศโดยรอบเก็บบรรยากาศโดยรวมมาฝากพี่น้องเฮาค่ะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ โดยรวมนะคะ บริบรรยากาศนะคะนี่คือบรรยากาศ ข้างล่างจะแนมเป็นคล้ายๆหมอก บอกบ่ถูกว่ามันอาจจะเป็นควันนะคะ อาจจะเป็นควันนะยายมาคิดว่าเป็นควันสะท้อนกับแสงแดดออกมามันก็เลยจะเป็นลักษณะ ขาวๆนะคะ น่าจะเป็นควันนะคะสันนิษฐานมาเป็นควัน สะท้อนกับยอดไม้นะคะปลายไม้ เฮ็ดให้ตรงนี้เป็นสีขาวๆซึ่งแน่นอนนะมันจะเป็นหมอกเป็นไปบ่ได้นะคะเนาะ คิดว่าเป็นควันหรือว่า อาจจะ เกิด เกิด จากควันที่มันละ แบบว่ามามา บรรจบกันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามัน ตรงนี้มันสูงเนาะค่ะเราก็แนมลงด้านล่างก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ย้อนแสงจักหน่อยนะคะ พี่น้องย้อนแสงจักหน่อยค่ะ คันทางนี้มาเนาะค่ะ มันก็จะบ่ย้อนแสงเนาะค่ะ ก็จะเห็นชัดเจนนะคะเนาะทางนี้เนาะ ทางนี้ก็เป็นเอ่อ จุดทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดงานอยู่ในนี้เนาะค่ะ เอิ้นว่าอหย่างประชาสัมพันธ์เนาะคะแล้วก็มีร้านกาแฟกาแฟอหยังในนี้มากมายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมีจัด จัดไว้อยู่บนนี้เนาะค่ะ บริการ บริการให้นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเที่ยวบนนี้นะคะเนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาประปรายค่ะ ประปรายบ่หลายเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนาะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยคนก็ยังสิขึ้นมาบ่หลายค่ะ หรือว่าเพิ่นอาจจะขึ้นมาก่อนหน้าที่เฮาสิขึ้นมาเนาะค่ะ เพราะว่าถามเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าช่วงเช้าจะมีคนมานะคะ มีคนหลายอยู่ว่าซั่นแต่ว่าเฮานี่มานี่มันช่วงบ่ายแล้วเนาะค่ะบ่ายสองกว่าเนาะค่ะละ แสดงว่าเฮามาช้าเนาะค่ะบ่ทันพี่น้องที่มา อ่าช่วงเช้าเนาะค่ะเอาไปมื้อหลังเนาะค่ะเฮาสิได้มาช่วงเช้ามาเบิ่งว่า พี่น้องเฮาขึ้นมาเที่ยวผาหมออีแดงหลายปานใด คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วชอบคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายมาด้วยนะคะ